สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Shallow Talk ตัวอย่างหนัง Snow White ถูกปล่อยออกมาแล้วนะฮะ ซึ่งก็ตามคาด กระแสคนติมากกว่าคนชมซะอีก เรื่องที่มีคนติเนี่ยมีเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่หนังยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวละครเอกอย่าง Snow White เนี่ยที่มีการ cast ผู้หญิงคนนี้ ราเชล เซกเลอร์ ซึ่งคนมองว่าเธอเนี่ยไม่เหมาะกับบทนี้ ผลงานของราเชลเนี่ยมีอย่างเช่นเรื่อง West Side Story เรื่องล่าสุดน่าจะเป็น Hunger Games ปี 2023 ที่ผ่านมา เป็นนักแสดงหญิงที่กำลังมาเนาะ upcoming ส่วนตัวผมอะชอบ Snow White เนี่ยความหมายของชื่อคือหิมะขาว หิมะสีขาวอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งราเชลเนี่ยเธอไม่ได้ดูเหมือน Snow White ในอุดมคติหรือในความเชื่อความคิดของเราเนาะ เรากำลังพูดถึงการ์ตูนหรือนิทานตามที่เราเข้าใจและเห็นภาพมาตลอดว่ามันเป็นแบบนั้น ซึ่งมันจะเสียหายขนาดไหนกันเชียวถ้าดิสนีย์เลือกที่จะ keep ไว้แบบนั้น ก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครเดือดร้อนนะ แต่ก็ไปเปลี่ยน สาเหตุหนึ่งที่ cast ราเชลมาเป็น Snow White เนี่ย คงมาจากเรื่อง woke นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะคิดไปได้ว่าโอเค อันนี้คือ woke อีกหนึ่งอันของดิสนีย์อีกแล้ว เพราะว่าราเชลเซกเลอร์เนี่ย เธอมีเชื้อสาย Polish ผสมกับโคลัมเบียน ซึ่งก็ครึ่งขาวนะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนคนทั่วไปปกติ ก็คือมีความแปลกแยกออกไปอีกที เหมือนว่าเธอเนี่ยเป็นคนกลุ่มน้อย <laughs> หรือเปล่า ราเชลเซกเลอร์เธอเคยบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องนี้มากตอนเด็กๆ เพราะว่าเธอไม่ได้รับการยอมรับตั้งแต่สมัยเรียน เหมือนว่าเข้ากับใครไม่ได้เป็นตัวแปลกแยก ซึ่งเรื่องนี้ในอเมริกันก็เป็นปัญหาอยู่มาก ที่ว่าถึงคุณจะไม่ใช่คนผิวดำอะแต่ว่าถ้าเชื้อชาติของคุณมันคลุมเครือ สังคมก็จะไม่ค่อยยอมรับ เช่นเพื่อนในโรงเรียนเป็นต้นอย่างนี้นะ มารายแครีก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ว่าตอนที่เธอโตขึ้น เธอก็เหมือนไม่ fit in ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนกับใคร หรือฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเธอจะขาวก็ไม่ขาว จะดำก็ไม่ดำอ่ะ มันก็เป็นปัญหาใหญ่ของเธอเหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ให้เห็นภาพว่าที่เขาบอกว่ามันไม่เหมือนคนอื่น มันไม่เหมือนยังไง ฉะนั้นการที่เอาราเชลเซกเลอร์มารับบทเป็นสโนไวท์ก็อาจจะมองได้ว่าอันนี้คือเป็นการเพิ่มความหลากหลายในกระบวนการ woke ของดิสนีย์โอเค inclusive enough แต่บทคนแคระที่บทมี 7 คนดิสนีย์ก็ดัน cast คนมาแค่คนเดียว เพื่อมาแสดงบทคนแคระถึง 7 คน โดยทีมสร้างให้เหตุผลว่าอันนี้ไม่ confirm นะ ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า ทีมสร้างกลัวว่าจะไปกระทบต่อจิตใจ ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถ้าใช้คนแคระจริงๆมาแสดง แต่ว่าไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะ การที่จบด้วยการเอาคนแคระ1คนมาแสดงบทคนแคระ7คนเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่า คุณไม่ได้เปิดโอกาสจริงๆนี่นา มีคนแคระหรือคนตัวเล็กๆอีกมากมายที่เขาต้องการพื้นที่ในงานแสดงโดยเฉพาะโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้ ขณะว่าคุณเนี่ยจะ inclusive คุณก็ยังเลือก topic หรือเลือกพื้นที่ที่คุณจะ inclusive แบบนี้มันเป็น inclusive ที่แท้จริงหรือเปล่า บทคนแคระเนี่ยแสดงโดยมาร์ตินเคลบบ้า ซึ่ง cast อย่างที่บอก cast มา1คนเท่านั้นเพื่อมาแสดง ถึง7บท ของคนแคระทั้ง7 มาร์ตินเคลบบ้าเนี่ยเขาเป็นนักแสดงชาวอเมริกัน เป็น stunt มืออาชีพ มีผลงานเยอะมาก แต่เด่นๆ ก็คือจากในเรื่อง Pirates of the Caribbean ซึ่ง มันจะดีกว่าไหมอะถ้าดิสนีย์ใช้โอกาสนี้ในการ cast คน 7 คน แล้วมาแสดงเป็นคนแคระทั้ง 7 มันสร้างงานให้คนอีกตั้ง 6 คนได้ สร้างประตูเปิดโอกาส ในโลกของการแสดงในพื้นที่วงการบันเทิงให้เขา อันนี้คือเอามา1คน แล้วก็ให้แสดงเป็น7บท มัน inclusive ยังไง ปฏิกิริยาของคนเมื่อตัวอย่างหนังออกมา คนเนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสไปที่สีผิวของ Snow White ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าคนจะ ไปโฟกัสกันตรงนั้นนะ แต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่คนแคร์มากกว่านั้นอีก คือหน้าตาของ Snow White ที่ ราเชลเซกเลอร์เนี่ย คนบอกว่า ไม่สวยหรือสวยไม่เท่าควีนหรือสวย ต้องมากกว่าควีนหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ได้อย่างนั้น ซึ่งควีนเนี่ยเป็นตัวร้ายในเรื่อง ซึ่งจะมาสวยกว่าสโนไวท์ได้ยังไง ควีนเนี่ยรับบทโดยแกล กาดอตหรือแกดอตเนี่ยแหละครับ ซึ่งเคยเป็นชาวอิสราเอล เคยแสดงในเรื่อง Wonder Woman จากหลายๆภาคหรือหลายๆซีรีส์นี่แหละที่เขาเรียกกัน บท original ของ Snow White เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันต้องสวยเป็นประจักษ์ถูกไหม เพราะว่ามันจะมีบทตอนที่ The Queen เนี่ยไปถามกระจกวิเศษว่า ใครงามเลิศในปัตตภีแล้วกระจกก็ต้องตอบว่า Snow White สวยที่สุด มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องต่างๆขึ้นมาว่า Queen เนี่ยจะต้องไปกำจัด Snow White แต่ว่าเรื่องนี้ Snow White เวอร์ชันเนี้ย คนบอกว่า Snow White มันสวยแบบไม่ convincing สักเท่าไหร่ เพราะว่าคนคิดว่า Queen น่ะที่แสดงโดยแกลนี่แหละ สวยกว่าราเชลไปหลายเท่ามาก คือสวยพุ่ง อันนี้ no offense to Rachel นะ ส่วนตัวผมชอบราเชลนะ เทรนด์เรื่องของ inclusive แบบเพิ่มความหลากหลาย เปิดโอกาสกว้างขึ้น คือเป็นการที่ทำให้คนจาก ต่างเชื้อชาติ ต่างกลุ่มอ่ะคนที่มาจากกลุ่มที่คนไม่รู้จัก คนที่ไม่ได้รับการยอมรับในมุมกว้างเข้ามามีส่วนร่วมในงาน มากขึ้น เราจะเห็นได้จากโฆษณาแบรนด์ใหญ่ๆ หรือจากหนังปัจจุบันนี้มีเยอะเลย อย่างเช่น ad พวก Apple Nike ที่จะใช้คนดำมา เป็นตัวเอกมากขึ้น เผลอๆแทบจะแบบ90%แล้วมั้งตอนนี้ ทุกอย่างก็ต้องมีคนดำทั้งหมด แล้วตัวดำคนดำจะเป็น ตัวเอกด้วย ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่คนมองว่า ผมก็มองด้วย มันเหมือนเยอะเกินไปแล้ว จนมันเหมือนยัดเยียด มันดูไม่เป็นธรรมชาติ มันแบบ มากเกินไป ตัวอย่างอย่างเช่น ล่าสุดที่ในเรื่อง Little Mermaid ที่เอาคนผิวดำมาเล่นเป็นตัวเอก คนก็คิดว่าคือใครอ่ะจะมาเล่นเป็นนางเงือกอ่ะมันไม่ผิดหรอกเล่นได้ทุกชาติศาสนาแหละ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่า นางเงือกจริงๆเขาคือเชื้อชาติไหนถูกไหม แต่ว่าความเชื่อของคนโดยเฉพาะกับเรื่อง Little Mermaid อ่ะ เขามีความเชื่อและมีภาพแบบนั้นอยู่แล้วไง แล้วคุณเอาคนผิวดำ มาแสดง มันขัดกับภาพที่คนคาดหวังและความเชื่อของคน มันก็ทำให้คนรู้สึกว่า คุณทำอะไรอยู่ ผมอะมองว่าเรื่องของ inclusive เนี่ย คือถ้าคุณจะ inclusive นะ ผมมองว่า <laughs> คุณเอาคนอินเดียมาสิ คุณเอาคนจีนมาสิ เพราะคนกลุ่มนี้มีจำนวนเยอะมาก เป็น1 ใน 7ของประชากรโลกอะคนอินเดียและคนจีนอะ แม้แต่คนอิสลามเองก็ตาม คนนับถือศาสนาอิสลามมีเยอะมาก แล้วก็ปลอผมไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม ผมกำลังพูดว่าถ้าคุณจะแฟร์ คุณแฟร์ให้ทุกมิติ แฟร์ให้ทุกพื้นที่ถูกไหม เพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างเช่นคนอินเดียกับคนจีน หรือแม้กระทั่งคนมุสลิมเนี่ย เขามีพื้นที่ ในสื่อระดับโลก ค่อนข้างจำกัด เขาก็จะมาเป็นครั้งคราว แต่ว่าไม่ได้มาโดยเฉพาะคุณมุสลิมนี่คือมาน้อยมาก มาแบบเราไม่รู้ด้วยซ้ำนอกจากคลุมผ้ามาอย่างนี้ถูกไหม คือผมมองว่า ถ้าจะ inclusive ก็น่าจะไปเลย เอาให้เต็มที่ มาทุกรูปแบบ มายกขบวนมาเลย นะ มันน่าจะแฟร์กว่า แล้วมันน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า แบบนี้คือคุณไปเจาะอยู่ที่คนแคระอย่างเงี้ย จาก1เป็นจาก7เป็น1เนี่ยผมก็ งงเหมือนกันว่ามัน inclusive ยังไงนะ แล้วก็จะยกตัวอย่างแบบในไทยอย่างเนี้ยเทรนด์ อย่างเช่นการเอาฝรั่งมาถ่ายโฆษณาโดยเฉพาะในวงการแฟชั่น การใช้ฝรั่งแบบฝรั่งจ๋าเลยนะเป็นคนตะวันตกหรือไม่ก็คนผิวดำคนแอฟริกันอย่างเงี้ยมาแล้วก็ ให้เหตุผลปัจจุบันนี้มันง่ายเพราะให้เหตุผลว่า inclusive แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีมานานแล้วตั้งแต่แบบยุคปี 2000 อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นใช่ไหมว่าฝรั่งมีบทบาทคือคนใช้ฝรั่งมีบทบาทในการทำแอดโฆษณาเยอะ แม้กระทั่งในโฆษณาทีวีอ่ะแล้วเราเป็นคนไทยอ่ะเราดู เราก็งง ผมก็เลย มองไปว่าถ้าคุณอยากจะ inclusive คุณเคยเห็นคนลักษณะอย่างคนคุณวินัยไกรบุตรไหมซึ่งเขาหล่อมากนะ แล้วแต่เขาผิวดำมากเขาผิวดำแบบ คนไทย สื่อไทยไม่ชอบอ่ะ ผมเห็นน้อยมากคนที่จะเป็นนายแบบแล้วจะมีผิวดำแบบดำแบบคนไทยอ่ะหรือว่าจะมาเป็นตัวเอกในโฆษณาหรือในละครหรือแม้แต่ในหนังอ่ะมีแบบแทบจะนับคนได้อ่ะมีแต่น้อยมากแล้วแบบดำจริงๆอ่ะดำแบบคนไทยดำอ่ะ มันก็ถูกเลือกปฏิบัติอยู่ดีอ่ะ ราเชลเซกเลอร์เนี่ยเธอเคยบอกว่าเรื่อง Snow White เวอร์ชันเนี้ย จะเป็นการตีความแบบใหม่ก็คือจะให้ความสำคัญน้อยลงกับเรื่องรักๆแล้วก็จะไปให้ความสำคัญในเรื่องพลังของผู้หญิงก็คือ women being in roles of power คือผู้หญิงสวมบทบาทที่ทรงพลังผู้หญิงมีพลัง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องตัดคำว่าคนแคระทั้ง7ออกจริงๆแล้วมันจะต้องเป็น Snow White กับคน Snow White Snow White คืออะไรวะ Snow White กับคนแคระทั้ง7แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นแค่ Snow White ซึ่งมันอาจจะง่ายต่อการโปรโมท โฆษณาใช่แต่ผมคิดว่าบทจริงๆแล้วเขาน่าจะให้ความสำคัญไปที่ Snow White เป็นหลักด้วยดูจาก โฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับบายบายรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิต